วันนี้ผมจะมาเล่นรถบังคับที่เล็กที่สุดในโลก มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า แล้วมันจะเจ๋งขนาดไหน
โอ้ โอ้เอาเรื่องว่ะระหว่างรถมินิมินิแบบมินิคูเปอร์เลยกับรถกระป๋องมาดูกันนะครับมาพร้อมสามสองหนึ่ง let's go เราไปถ่ายข้างนอกกันดีกว่าเฮ้ยทุกคนและนี่คือรถบังคับที่จิ๋วที่สุดในโลกนะฮะหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับนี่ว้าวก็คือว่าคันนี้เนี่ยผมได้มาในราคา สองพัน บาทนะทุกคนนี่ก็ได้มาประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดูนะฮะว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองลองเปิดก่อนนี่ครับผมเปิดปุ่มเปิดอันที่จริงแล้วมันจะอยู่ด้านล่างนี่เห็นปะอ่าแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือผมได้ทำการถอดออกมาล้างหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ปุ่มแม่งหายไปแล้วกระเด็นหายไปไหนไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเปิดตรงนี้ครับผมนี่สวิตช์ตรงนี้เลย ปึ๊บ ว้าวไฟนะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับอันที่จริงแล้วตัวนี้เนี่ย body ของมันก็คือมินิคูเปอร์นะทุกคนว้าวแต่ตอนนี้คือผมไม่ใส่ดีกว่านะฮะเพราะว่ามันวิ่งไม่ออก เดี๋ยวเราลองเปิดนะครับนี่ฟึบ อ่า น่ารักไหมน่ารักแค่ น่ารักดีนะไฟหน้าด้วยครับผม โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูนะครับว่าพื้นแบบไหนจะสามารถเล่นได้แบบดีๆเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองในบ้านกันก่อนดีกว่าไป โอเคทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับพื้นแบบว่าเป็นพื้นไม้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าคอมของผมที่นั่งทำงานนั่นเองนะฮะนี่รู้สึกว่าระบบเลี้ยวของมันเนี่ยจะเป็น servo ด้วยนะครับอ่า servo จิ๋ว servo จิ๋ว <laughs> ไป let's go วู้ โอ้ยถอยหลังได้ เฮ้ยโหค่อนข้างจิ๋วเลย โหเลี้ยวไม่ไปเอ้าเลี้ยวอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงแล้วว่ะ เอามันเลี้ยวไปอีกฝั่งเฉยเลยอ่ะอ๋อเล่นเบาๆพอได้อยู่ฮะแล้วก็น่าจะต้องค่อยๆเลี้ยวครับผม เลี้ยวอีกฝั่งไปอีกฝั่งโอ้โหล้อน่าจะลื่นนะผมต้องขัดๆสักหน่อยเอาไป let's go อ่าใช่จริงด้วยทุกคน นี่เล่นได้แล้วเว้ย วู้ โหมันเป็นที่ฝุ่นจริงๆนะทุกคน <laughs> ก็คือถ้าฝุ่นเกาะนิดเดียวเนี่ยเราจะไม่สามารถเล่นได้นะฮะ <laughs> จะเลี้ยวติดๆขัดๆหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไปลองที่ถนนคอนกรีตดูนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคนไป let's go โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาลองที่ถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับผมนี่แข็งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผมว่ามันจะวิ่งได้ smooth ขนาดไหนนะครับผมสามสองหนึ่ง let's go อืม อีนั่นเลย เลี้ยวๆนี่ อันนี้คือผมปรับเป็นเกียร์ low นะครับผมแค่เปิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะปรับให้มันเต็ม speed แล้วกันนี่โอ้ตอนนี้ก็เต็มร้อยแล้วนะมา speed เต็มร้อยเนี่ยมันจะเท่าไหร่วิ่งได้แรงหรือเปล่าไปสามสองหนึ่ง let's go โอ้โหเสียงเสียงดังอยู่นะทุกคนเสียงคือได้อยู่นะ burn burn ครับผม โอ้โห โอ้เอาเรื่องว่ะสามสองหนึ่ง let's go โอ้ โอ้แรงอยู่ ว้าวว้าวว้าวเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องนี่นี่นี่ไงไง เลขแปดเลขแปด เชลูเชลูน่ารักเอ้ยแต่วันนี้ผมเอาคันนี้มาด้วยนะน้องยาริสว่าน้องยาริสว่าน่ารักเหมือนกันนะทุกคนนี่เป็นโครงดำด้วยเป็นไง อ่าเดี๋ยวมาลอง test กันด้วยครับผมว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ Let's go ว้าว มันมันเลี้ยวไม่ได้มางั้นเราเล่นน้องจิ๋วกันดีกว่าไป เอาเลยนะกินลูกพ่อ โหดูดิทุกคนคนละไซส์กันเลยอ่ะแบบพ่อลูก เฮ้ยมันสามารถดันได้ป่าวะโอเคทุกคนมาดูกันนะครับผมว่ารถคันเล็กคันจิ๋วแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถดันน้องยาริสใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้ได้หรือเปล่านะทุกคนมามาดูกันพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง let's go โอ้ โหดูดิล้อฟรีล้อฟรี โอ้โหรู้สึกว่า <laughs> ไม่ขยับเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองถอยหลังดีกว่านะครับ ไป let's go โอ้โหไม่ไหวว่ะเดี๋ยวมาลองแข่งกันดีกว่านะว่าคันไหนจะแรงกว่ากัน <laughs> เพื่ออะไรโอ้มันติด body ว่ะผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเลี้ยวไม่ได้ทุกคนงั้นผมถอดออกเลยแล้วกันนะ นี่นี่เปื่อยๆเหมือนกันครับผมนี่เท่าเทียมเท่าเทียมมาดูกันนะครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากันระหว่างรถมินิมินิแบบมินิคูเปอร์เลยกับรถกระป๋องมาดูกันนะครับมาพร้อมสาม สอง หนึ่ง let's go ว้าวผมจะใช้รถกระป๋องนะครับผลักมา ว้าวมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเราดันกันแบบเนี้ยจังหน้าเนี่ยอันไหนจะสามารถชนะได้นะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันพร้อมสาม สอง หนึ่ง let's go ว้าวโอ้ยามีขี้นกเยอะจังวะ
ขี้กับแก้
เอาเหรอ
บ่เชื่อก็ลองเอามือต้วยดมเบิ่งว่ะ
ว้าวไอ้ body วีโก้เป็นไงโครงดำโอ้ยโลเราเอาการ ลอง test ดิลอง test ดิ Let's go ว้าว ว้าวตรงเป๊ะเลยอ่ะโอ้โห หุยเอาเรื่อง แล้วทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวเราลองบนกลวยกันดีกว่าสาม สอง หนึ่ง let's go ว้าว ว้าว ว้าวเอ้า ติดอะไรอ่ะ ว้าวขี้ว้าว ว้าว มาดูกันนะครับผมว่ารถคันจิ๋วๆแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถผลักตัวกลวยนี่ได้หรือเปล่านะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันสาม สอง หนึ่ง let's go โอ้ โอ้โอ้โหชนได้อยู่ทุกคนดูมันขยับนะ เนี่ย ไหนใช้ดากดิ ไป let's go ว้าว วิ่งไกลๆพร้อมสามสองหนึ่ง let's go อ่ะลองลองแบบโดนัทดิลองโดนัทดิ โดนัทโดนัทโดนัทว่ะอุ้ยอุ้ยได้ว่ะ โอ้ อุ้ยโดนัทได้เลยทุกคนแบบวงวงแบบพอดีพอดีคำเกลมันน้อยมากเลยทุกคนและคันนี้คือแบบมันสามารถชาร์จเป็น Type C ได้ด้วยนะเนี่ย นกมันกลับบ้านมันเนาะ ดูดิ นกแบบเต็มศาลาเลย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบรถจิ๋วๆเจ๋งๆแบบนี้ก็สามารถไปจัดกันได้นะครับผมในอนาคตผมอาจจะ ดี ไอ วาย body ให้มันเก๋ไก๋สไลเดอร์กว่านี้ก็เดี๋ยวติดตามไว้นะครับผมแต่คลิปนี้ see you again next time goodbye.